ห้า item ดำดุดันรู้ไหมมีอะไร หนึ่งปลอกมือ สอง ตุ้มปลายแฮนด์ สาม กระจก สี่ ขาตั้ง ห้า อุดกระจก อ่ามาอธิบายกันนะครับ หนึ่งคือ ปลอกมือ ปลอกมือคือมีของซีเรโอนี่ มีของซิป มีของโดมิโนนะครับ โดมิโนก็เก้าร้อยเก้าสิบ อันนี้ของซิปให้ดูนะครับ ของซิป พันสี่ร้อยห้าสิบ แล้วก็แซดพันเจ็ดร้อยกว่าบาทนะครับ อันนี้ให้ดูคร่าวๆนะครับ วัสดุก็คือโดมิโนเนี่ยจะเป็นยางล้วน อย่างซีเรโอนี่กับซิปนี่เหมือนกันครับ จะเป็นครึ่งอลูครึ่งยาง ก็ใช้งานได้ดีนะครับ ราคาก็จะสูงกว่ายางหน่อยนึงนะครับ แล้วก็ตุ้มปลายแฮนด์ ตุ้มปลายแฮนด์เนี่ยจะเป็นของโทนี่ น้ำหนักดีเคยบอกแล้วคลิปของสาย clean ก็บอกไปแล้วว่าน้ำหนักจะดีเล็กแต่น้ำหนักดีนะครับ ถ้าตุ้มปลายแฮนด์ของโทนี่นะครับ ราคา พันหกร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ส่วนกระจก กระจกเนี่ยถ้าแบบก้าน ตอนนี้คือ อาร์ แซด เอ็ม เนี่ยแรงแรงมาก กระจกโหออกมาเป็น สิบ สิบ แบบเลย อันนี้แนะนำแบบก้านเนาะ ขึ้นตัวอย่างให้ดูคร่าวๆ ก็คือแบบก้านคือ เก้าร้อยห้าสิบ อย่าลืมเวสป้าเนี่ยจะต้องมีน็อตต่อกระจกนะครับ ก็ เอช อาร์ พี ก็มี สามร้อยห้าสิบ บาท แบบก้านเนี่ยราคาก็ราคาตั้งแต่ เก้าร้อยห้าสิบ จนถึง หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาท ปลายแฮนด์เนี่ยราคาเดี๋ยวนี้เขาจะขายเป็นชุด ถ้าไม่ใช่เป็นชุดก็ หนึ่งพันเก้าสิบ แต่ถ้าเป็นชุดก็ หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบ ก็คือเขาจะมีเป็นเขาเรียกอะไรบูทอะครับ บูทขึ้นมาต่อ ต่อข้างบนขึ้นมาแล้วก็เอากระจกมาคล้องใส่เข้าไป ก็คือเป็นแบบก้านได้ เดี๋ยวนี้บางทีเขาขายเป็นเซตไปเลย หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบ บาทนะครับ แล้วก็ขาตั้ง ขาตั้งเนี่ยที่เคยบอกไปแล้วว่าต่อให้ไม่เปลี่ยนโช้คก็ควรเปลี่ยนเพราะว่ามันจะดีกับตัวเรา เพราะว่ารถมันตั้งมันตรง บางทีคนเดินเฉียดหรือว่ารถมาพิงอะไรเงี้ยมันก็สามารถล้มได้เอง ถ้าเราเปลี่ยนขาตั้งเนี่ยจะดีมากเลยนะครับ แล้วก็อุดกระจกโทนี่สุดท้าย อุดกระจกโทนี่เนี่ยคือแปดร้อยห้าสิบ บาท คือตอนนี้คืออุดกระจกโทนี่เนี่ยคือเยอะออกมาหลายรุ่นแล้วก็ใช้ดี อย่างถ้ายี่ห้ออื่นเขาจะออกมาแค่แบบแบบเดียวสองแบบอะไรเงี้ยแต่โทนี่นี่ออกมาเยอะแล้วก็สีเยอะที่สุดตอนนี้ ก็แนะนำประมาณนี้ คลิปหน้ามีอะไรจะมาแนะนำมาเจอกัน